สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปความรัก ก็ทำนายนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 16 มีนานะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนาถึง 23 กรกฎาคมนะคะ หรือว่าใช้ลัคนาดูก็ได้ ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ สำหรับใครอยากใช้ลัคนาดูก็คือต้องทราบเวลาแล้วก็สถานที่เกิดนะคะ ใส่ในลิงก์เนาะที่เราเขียนไว้ให้ แล้วก็ดูตรง ascendant นะคะ อันนั้นคือลัคนาของเรานะคะ เป็น general reading ค่ะ เป็นการอ่านทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอย่างที่ตรงกับเราบางอย่างไม่ตรงนะคะ หรือว่า ในลักษณะเขารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกอย่างไรเนี่ยจะมีการสลับข้างกันก็มีนะคะ ใครอยากจะดูนะคะเจาะจงเฉพาะของตัวเองสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ เป็น Official Line @cardcaptor เข้ามาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของชาวราศีกรกฎหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะ Religious factors. Your love life is influenced by your religious upbringing and spiritual path. Finance and career. Financial issues are a factor in your love life right now. Playfulness. To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine. Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectations. This could be the one. You have already met the romantic partner you seek. คนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะสำหรับเราก็ได้นะ True love ด้วยนะคะพลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ This is the romance of a lifetime นะคะ เป็นความรักที่ คือมันเป็นพลังของความรักที่มันเป็นรักแท้นะคะ เรารู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ ถึงแม้ว่าตัวเราจะมองว่าบางครั้งความคิดมันขัดแย้งกันนะคะ ความคิดมองไปคนละทางกันนะคะ หรือว่ามีศาสนาหรือว่ามีความเชื่อหรือว่ามีปรัชญาการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน หรือบางคนก็ต่างชาติด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าแต่มีความแตกต่างอะนะ แต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอาจจะต้อง ถ้าจะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงอาจจะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงิน แล้วก็การงานอาชีพเนี่ยก็จะต้องมั่นคงด้วยทีเนี้ยมันก็เป็น factor มันเป็นปัจจัยหนึ่งอะที่สำคัญนะคะ ซึ่งใครที่มีความสัมพันธ์ที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ถึงแม้ว่าจะมองต่างมุมกัน แต่ว่าทำยังไงที่จะให้ลงล็อกทำยังไงที่จะทำให้เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันได้บนความแตกต่างของกันและกัน อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าต่างจริงๆแล้ว เรากับเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้แล้วก็เป็นคนที่ใช่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะขอให้เราเปิดใจกับมุมมองอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เรามองอย่างเดียวอะแต่ว่าเป็นฝั่งที่เขามองด้วยนะคะคือต่างคนก็ต้องต่างเปิดใจทีนี้เนี่ยในความรักในครั้งนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีความสนุกสนานนะคะมีความเป็นเด็กมีการหยอกล้อมีการแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ชีวิตความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีสีสันด้วยนะคะแล้วก็คนคนนี้แหละก็มีโอกาสนะคะเนี่ยคือเราอะเจอแล้วแหละคนที่ใช่คนนี้นะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีอะไรที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหากันด้วยนะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่ชุดนี้นะคะในการ clarify ของแต่ละชุดด้วยของแต่ละไพ่แต่ละใบนะ Religious Factor นะคะเรามา clarify กันก่อนเลย Five of Wands นี่ไงคะก็คือระวังนะคะในเรื่องการที่ไม่เข้าใจกันหรือว่า เห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะแต่ละคนเนี่ยความเชื่อแตกต่างกันก็ไม่ได้หมายความว่าคนใดคนหนึ่งผิดนะคะแต่การเปิดใจที่ยอมรับ ความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะในช่วงเวลา 16 กุมภาพันธ์จนถึง 16 มีนาคม 2562 นี้นะอุ้ยนะคะออกเยอะไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราสับใหม่นะClarify Finance and Career นะคะ Nine of Cups เนี่ยคือ เขาเนี่ยอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแฮปปี้นะคะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม่ใช่เพียงแต่ความรักอะแต่ว่ามันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบความสบายนะคะแล้วก็บางครั้งอาจจะเกิดปัญหาในฝั่งเขาก็ได้เรื่องการเงินนะแล้วเขาพยายามที่จะไป control พยายามที่จะควบคุมในเรื่องของการเงินของเขาให้ได้นะคะแล้วก็อยากจะให้อาชีพของเขาเนี่ยมันเติบโตนะ หรือถ้าเกิดใครยังไม่มีงานอ่ะเขาก็อยากจะหางานให้มันเป็นแบบมีความมั่นคงนะคะ Playfulness นะคะ Clarify โดย Knight of Wands นะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบมีเสน่ห์ซึ่งกันและกันนะคะคือต่างคนคือเราก็มองเขาว่าเขาก็มีเสน่ห์สำหรับเรา เขาก็มองว่าเรามีเสน่ห์สำหรับเขาเนี่ยไพ่ The World มันเป็นการเรียนรู้ความรักซึ่งกันและกัน มันเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เรากับเขาอะแฮปปี้กันด้วยนะ Keep an open mind นะคะ Nine of Swords คือบางครั้งเนี่ยเราเครียดเรากังวลกับมุมมองที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าความเข้าใจที่ไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ Ten of Swords เนี่ยคือมันเหมือนกับ ทำให้ไม่อยากพูดไม่อยากคุยนะคะ แต่ว่าแสงสว่างเนี่ยมันรอเราอยู่นะคะ ถ้าเกิดเราแค่เปิดใจอะยอมรับในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยเข้าใจอะหรือบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าใจก็ได้ แต่แค่ respect แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเคารพซึ่งกันและกันนะคะ This could be the one Justice นะคะ คือบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะ คือค่อนข้างจะชัดเจนเลยแหละ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่นะคะ ทีนี้มันก็ต้องมีการเรียนรู้นะ คือบางอย่างปัญหามันเข้ามานะคะ มันเพื่อทดสอบ True Love หรือว่ารักแท้นั่นเองนะคะ เรื่องการเงินเรื่องการงานก็เป็นกำลังใจให้กันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ ต่อมาสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งเราไปแอบชอบนะ คนที่ต่างชาติคือ ไม่เหมือนเราอะนะคะ คนละชาติกันนะคะ หรือว่ามีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกัน มีความคิดมองกันไปคนละด้านอะไรเงี้ย ต้องมีการปรับจูน พยายามอย่าเอาอีโก้เข้าไปนะคะ คือค่อยๆเรียนรู้ แต่คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรา happy เหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แต่มันต้องมีการเปิดใจอะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคือเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คือแบบที่เราต้องการหรือว่าคิดเอาไว้แบบ 100% อะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องอาชีพเนี่ยนะก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็คิดนะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้สำหรับ ใครที่เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็มีคนคุยอยู่ด้วย สำหรับใครที่ยังไม่มีคนคุยอยู่เลยนะคะ ก็มันเป็นเวลาที่เราอาจจะต้องเปิดใจนะคะ คือบางครั้งเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานนะคะ จนกระทั่งเราไม่ได้แบบ มีใน part ของเรื่องความรักในส่วนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะ เขาเรียกกับว่า คือเปิดตัวเองอะให้กับคนที่ใช่เหมือนกัน อยากจะมีความสุขในเรื่องของความรักอะแต่บางครั้งบางทีเนี่ยพอเราอยู่กับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองมากๆ พอไปเจอใครเนี่ยที่มีความคิดแตกต่างกันเนี่ย บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ้ย ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าคนนี้คนที่ใช่ก็คุ้มค่านะคะถ้าที่เราจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ลองปรับซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาในเรื่องของความรักก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องการงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งนี้การที่เราเปิดใจนะคะ พูดคุยลองพูดคุยดูก็จะทำให้เราแบบอาจจะเจออะไรใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอรักแท้ก็ได้เนี่ยรักแท้ก็ได้นะคะ นะ this could be the one นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำของชาวราศีกรกฎกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ทุกสถานะเลยนะคะ ได้ละ Higher Thought พลังที่อยู่ใต้ไพ่นะคะ I am creator นะก็ ในเรื่องของความรักอะที่เราคุยกันไปเนอะว่า true love เนี่ยบางครั้งเราอาจจะเจอรักแท้อาจจะเกิดขึ้นจากตัวเราเองนะคะที่เราเนี่ยเปิดใจนะคะ open keep an open mind นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันคือการที่ เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย religious factor นะคะ คือมันมีประเด็นในเรื่องของความไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นความขัดแย้งหรือว่ามองในมุมต่างๆกันนะคะ ศาสนาต่างกัน ความเชื่อต่างกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีผลนะคะทำให้แบบเหมือนมีความขัดแย้งกันได้ แต่ทีนี้เนี่ย คือถ้าเรามองว่าอันนี้คือรักแท้นะ เราก็สามารถที่จะแบบหาข้อตกลง หาจุดตรงกลางกันได้นะคะ มันคือความคิดที่ higher thought อ่ะ มันเป็นความคิดที่เรามองไปอีกขั้นหนึ่ง มองไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ได้ใช้อารมณ์นำนะคะ ใช้เหตุผล ใช้มุมมองของเรา ใช้การเปิดใจของเรานี่แหละนะคะ ของทั้งคู่เนี่ยในการที่จะพาความสัมพันธ์เนี่ยมันไปในจุดในอีกระดับหนึ่งนะสำหรับใครที่มีความสัมพันธ์แล้ว สำหรับใครที่โสดเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่เปิดใจนะ มันก็ยากใช่ไหมคะ ที่เราจะเจอใครแล้วเรารู้สึกว่า จะได้ไปต่อ เพราะว่าเหมือนกับใจเราอ่ะมันไม่กล้าที่จะเปิดอ่ะนะคะ ทีนี้ I am creator คือเราสามารถที่จะแบบลิขิตได้นะคะ ไม่เอาความกลัวหรือว่าความกังวลอะไรต่างๆเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยไม่เจอคนที่ใช่ คือบางครั้งคู่รักแท้เนี่ยรอเราอยู่ แต่ว่า ติดอยู่แค่ที่ใจเราแค่นั้นเองก็มีนะคะ คำแนะนำอีกอย่างนี่ไง Ace of Cups นะคะ มีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะ ใครโสดเนี่ย Ace of Pentacles นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบระยะยาวด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการที่แบบเราพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็กับความรักครั้งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งมันเป็นผลที่จะทำให้คบกันไปในระยะยาวๆด้วย เราสามารถ create เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ในแบบที่เราชอบในแบบที่เราเคยคิดไว้ได้ เพียงอย่าทำตามอารมณ์ของเราแค่นั้นเองนะคะค่อยถ้าขัดแย้งอะไรกันก็ถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็ค่อยๆมองความสัมพันธ์นั้นนะคะ แล้วก็หาทางแก้สำหรับใครที่เป็นโสดก็เปิดใจมีโอกาสที่จะเจอรักแท้ด้วยนะคะเนี่ย True Love นะคะ แล้วก็ Ace of Cups นะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันก็ขอให้ชาวราศีกรกฎหรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎมีความสุขมากๆนะคะ ตลอดทั้ง 16 กุมภาพันธ์จนถึง 16 มีนาเลยนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ